รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน SUV 5 ที่นั่งได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะคะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารมาพร้อมกับแอร์หลังพื้นที่กว้างขวางนั่งยืนเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ใครมองหาน้องป้ายแดงกันบ้างคะคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวด้วยนะคะ คุณลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก1นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ ให้คิดถึงบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 กว่าคันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะจะมานำเสนออีกหนึ่งคันเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวอีกด้วยนะคะ 20ถึง23 กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วย option จัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆแบบนี้เอาไว้ใช้งานเลยนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Honda Hr-v 1.5EL นะคะ HEV นะคะ ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะโฉมปี 2021 นะคะ จบปลายปี 2022 นะคะ สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ราคาสุดพิเศษกันไปเลยนะคะ ป้ายแดงเขาขายเป็นล้านเลยนะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 799,000 บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดดอกเบี้ยที่ 4.79 นะคะ คุณลูกค้าได้รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะ แบบนี้ไว้ใช้งานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะ จะได้เป็นชั้นนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda นะคะ ทะเบียนนี้เลย 8914 ไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างที่อยู่ตรงด้านล่างมาให้นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเขาได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ แม็กสีเทาแม็กขอบ 17 นะคะ ยางปี 2023 นะคะ ได้เป็นยางปีใหม่มาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของภายในนะคะ ระบบ central lock ออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามาให้พร้อมเลยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ปุ่มระบบกันลื่นนะคะ คุณลูกค้าปุ่มเปิดถังในส่วนของที่เก็บ สัมภาระนะคะ ได้มาพร้อมกับปุ่ม push start ให้ด้วยนะคะ จุดแต้มสีอยู่ตรงด้านข้างมาให้ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นกระจกของทางศูนย์ Honda โดยตรงทั้ง 4 บานเลยนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนของขอโทษค่ะจากคันนี้จะไม่ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บรายละเอียดของเบาะให้หุ้มเบาะให้ลูกค้าใหม่แน่นอนนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คานเดิมตรงแท้ แน่นอนนะคะ สติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ โครงสร้างโครงสารตัวรถเดิมๆกันเลยนะคะ คอนโซลหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเขาจะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบใหม่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เป็นกุญแจรีโมทมาให้นะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ เครื่องเขาจะดูนิ่งนะ นิ่งมากนะคะ คันนี้เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์ถือว่าน้อยนะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 68,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ มี cruise control มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะมี cruise control มาให้เรียบร้อย นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงให้เรียบร้อยเลย นะคะ ยังไม่พอนะตัวนี้นะ หน้าจอ touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ นะคะ เสียบ USB นะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าครบ การตั้งค่าวิทยุทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะแอร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เขาได้เป็นเกียร์ถุงมาให้ มีช่องใส่ของมาให้ตัว P คือเบรกมือ นะคะ คุณลูกค้าสามารถ ควบคุมรีโมทได้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ระบบความปลอดภัยครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะรถ SUV 5 ที่นั่งเนาะพี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะ เพราะว่า option ของเขา จัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าไฟในเก๋งจะได้เป็นแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ระบบของเขามีให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ระบบพวกนี้นะ แล้วก็ ในส่วนของ cruise control ก็มีมาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction เนาะแล้วก็มีโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทาง Honda โดยตรงเลยนะคะปิดเปิดแบบออโต้มาให้พร้อมเลย นะคะ แล้วก็กระจกแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ option จัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้ 799,000 บาทเครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังมาพร้อมกับพรมสีดำแอร์หลังมาให้กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังเบาะหนังสีดำมาให้ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มีสาย belt มาให้พร้อมสามารถพับเบาะลงมาได้ นะคะ ตัวนี้สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ หรือทำเบาะขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ นี่พับเบาะแบบนี้ได้นะคะ แบบว่าเขาเรียกว่า อเนกประสงค์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มีที่พิงแขนมาให้พร้อมเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ option จัดเต็มให้ยังไม่พอมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ด้วยนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานมาพร้อมกับลำโพงด้านข้างนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานของทางศูนย์ Honda โดยตรงเลยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ นี่ให้เห็นรอยเม็ดอาร์ตตัวรถ นะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างคือไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ เห็นกันชัดๆเลยว่าไม่เสื่อมสภาพไม่ขาด ไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 17 นะคะ ยาง ติดกับตัวรถเลยแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมเลยนะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ กระจกไร้ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ครบเลยนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดจุดตรงด้านหลังมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆ มีไฟส่องสินค้าด้านข้างนะคะ ถาดรองก็มีมาให้อีกด้วยริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเลยนะคะ คุณลูกค้าจุกยางต่างๆ มีให้กับผู้ ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สังเกตได้เลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ตัวโช้คของเขาก็เดิม ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 17 นะคะ ได้แม็กสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีต่างๆนะคะ คุณลูกค้าครบ วงจรให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวด้วยนะคะ 20-23 โลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ได้เป็นสีสูบมาให้ด้วยนะคะสำเนารถมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เบาะหนังในส่วนของฝั่งตรงข้ามคนขับอ่ะเขาจะไม่เสื่อมสภาพนะ แต่เราก็จะมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอน นะคะแผ่นเพจจะอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ เช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ SUV 5 ที่นั่งตัวโฉมใหม่นะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda Hr-v นะคะ 1.5 EL นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาจะปิดเปิดแบบออโต้มาให้ นะคะ จะปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ 780,000 799,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลย ฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ออกรถฟรีดาวน์กับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คานเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆเลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะคะ มีทั้งจุดแต้มสีนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์ตนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการให้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะรับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ SUV 5 ที่นั่งตัวโฉมใหม่อยู่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะคันนี้นะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ Honda Hr-v 1.5 EL นะคะ HEV ปี 2021 จดปลายปี 2022 สีขาวมุกสวยๆเลขไมล์เพียงแค่ 68,000 เท่านั้นเองนะคะ ป้ายแดงขายเป็นล้านเลยนะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 799,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย 082 704 3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ตรวจสอบได้แค่นั้นคือจบเลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ออกได้ธุรกิจส่วนตัวออกได้ขอรายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ หรือรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ